ฉันเสียดายแทนเธอมากจริงๆเลย เธอกำลังทำลายโอกาส เธอหนีแหล่ง แห่งพลังงานบุญกุศลความเจริญความสุขการพ้นทุกข์ คุณหนีไปเลยนะ เหมือนคุณรู้ความจริงว่าเนี่ย ชีวิตคุณต้องลำบากนะ แล้วมันมีทางเนี่ยถ้าคุณมุ่งมั่นเอาจริงๆเนี่ยคุณจะพ้นคุณจะผ่านคุณจะ ปลอดภัยคุณจะเป็นอิสระได้เลยนะ ไม่มีอะไรที่แบบว่าจะมีอะไรยิ่งใหญ่กว่าการที่เราได้เป็นอิสระและปลอดภัยไม่ต้องทุกข์อีกเลยไง แต่คุณก็กลับคิดว่า ยังไม่ใช่สำคัญเท่าไหร่มั้ง เราเสียดายว่าโอ้โห คุณสายตาสั้นนะ เขาก็ไม่ฟังอยู่ดีใช่ป่ะแต่ว่าถ้าเผื่อไปถามเทวดาเทวดาบอกโอ้โห ออกมาทำไมออกมาแล้วเข้ายากนะ เข้ายากนะ เพราะว่ามันจะมีพันธะภาระจากอื่นเนี่ยมาลุมรัดมาร้อยรัดคุณไว้ให้คุณนี่ก็ติดนั่นก็ติดจะมาไม่ได้เรื่องนั้นเรื่องนี้ในที่สุดคุณก็ไม่สามารถจะใช้พลังงานแห่ง ปัญญาที่จะฆ่ากิเลสให้ขาดไปเลยไง คุณก็ต้องคาราคาซังไปอีกชาติหลายชาติ10 ชาติ100 ชาติหมื่นชาติล้านชาติ เป็นอสงไขย อันนี้นี่ พูด <laughs> แต่ความรู้สึกนะเราอ่ะไม่ได้แบบว่าเฮ้ยทำไมเขาออกไปกันหมดเลย เราอ่ะมันมีความรู้สึก เสียใจอยู่ข้างในว่า พวกเธอกำลังจะพ้นทุกข์อยู่แล้วนะ ทำไม เธอไม่เข้าใจ เธอไปเอาอะไรอีกอะเนี่ย มันไม่ดีตรงไหนแล้วมันไม่ใช่ตรงไหน แล้วก็ มันไม่มีประโยชน์เลยเหรอ แต่ว่าเธอก็จะเลือกอะไรสิ่งที่เรียกว่าขอไปลุ้น ขอไปหาประสบการณ์ ขอไปแบบว่า ไปหาทางของตัวเอง ซึ่ง ไม่มีทางรอด